ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักใน Channel ณชาแปดสิบหก Tarot นะคะ วันนี้เรามาทำ topic หัวข้อที่ว่าถ้าเราถอยออกจากเขาไป เรายอมแพ้ละ เราไม่เอาละ เราจะถอยแล้วอะ เขาจะมีปฏิกิริยาเป็นอย่างไร เขาจะทำอย่างไรต่อไป เขาจะปล่อยเราไปไหม และถ้าเราถอยไปออกไปจากชีวิตของเขา ดวงของเราจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่อง ขอให้จักรวาลเป็นคนเปิดเผย กับสิ่งที่คุณอยากรู้กับคนคนนี้ คุณถอยละ คุณเหนื่อยละ คุณไม่เอาละ จะเป็นไปในรูปแบบไหนระหว่างคุณกับเขานะคะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นนะ แล้วก็เลือกหินสีนะคะ ที่คุณชอบหรือพลังของกองไพ่ก็ได้นะ กองที่หนึ่งสีชมพู กองที่สองสีฟ้า กองที่สามสีเขียว อืม หายไปสามวันคิดถึงกันไหม คิดถึงพี่ๆ คิดถึงทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะคะ พอดีแม่หมอดูดวงส่วนตัวเยอะ แล้วก็มีงานประจำ ก็อาจจะมาทำคลิปให้ได้แบบไม่ได้เยอะมาก แต่จะมาจะพยายามมาให้ทุกๆทุกวันนะคะ อย่าเพิ่งหายจากกันไปไหนเนาะ ก็ยังคิดถึงทุกท่านเสมอ พอดีภารกิจเยอะจริงๆนะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะ โอเคค่ะ ไปรับฟังคำทำนายได้เลย หนึ่ง สอง สาม ไปกันค่ะ ไปกันนะคะ โอเค เราไปดูพลังงาน energy ของคุณก่อน ตอนนี้พลังงาน energy โดยรวมของคุณเป็นอย่างไรนะ ขอดูสิคะ ขอผู้ที่เลือกทีมสีชมพู พี่ๆเพื่อนๆที่เลือกทีมสีชมพูเป็นอย่างไรบ้าง ในเวลาขณะนี้เนาะ อืม โอ้โห หก หกดาบ Six of Swords คือตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากไปโฟกัสที่จุดมุ่งหมายใหม่ แล้วก็ชีวิตของคุณแล้ว เหมือนคุณเองก็ไม่ได้อยากไปหรอก แต่มันก็ต้องจำใจต้องออกไป เพราะว่าเราจะไปยึดติดที่อารมณ์ของเขา เหมือนเขาเองก็อารมณ์ขึ้นๆลงๆ ไม่ได้อะไรกับเรา แล้วก็มีสถานการณ์บางอย่างมันก็นิ่ง คุณกับเขานิ่ง อืม คนรักเก่า คนรักที่แบบเคยคบกันมา ความผูกพันที่รู้จักกันมา แต่คุณเองก็ผูกพันกับเขาไม่ใช่น้อย แล้วคุณเองอยากจะเริ่มต้นใหม่แล้ว ในเวลาขณะนี้คุณอยากจะปลดปล่อยแล้วจริงๆ คือคุณอยากเริ่มต้นใหม่แล้ว เพราะว่าเขาน่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายรอบ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวนิ่ง เดี๋ยวเงียบ อืม บางทีบทที่จะทักก็ทัก บทที่จะคุยก็คุย บทที่จะหายก็หาย บทที่จะนิ่งก็นิ่ง จนบางทีคุณรู้สึกสับสน และรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอะ กับ กับความสัมพันธ์แบบนี้ คุณก็เลยรู้สึกว่าอยากไปโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆ กับคนใหม่ หรืองานใหม่ หรือโฟกัสเรื่องของตัวเอง แต่อยากโฟกัสกับอะไรใหม่ๆ ที่ไม่ใช่เขา และอยากจบและเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อันนี้คือ energy ของคุณ ถ้าเป็นประมาณนี้คล้ายๆนี้ไปต่อนะคะ อืม ไพ่ก็ออกมาประมาณนั้นเนาะ อ่า ขอดูพลังงานของเขาฝั่งนู้นทั้งหมดค่ะ ผู้ที่เลือกสีชมพูขอดูหน่อยว่าพลังงานของเขารู้สึกยังไง เป็นยังไงกับคุณ ถ้าคุณถอยไป เขาก็ชอบคุณนะจริงๆแล้ว เขาก็มองว่าคุณน่ะเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณหลายๆอย่าง เขาก็มองว่าคุณน่ะมีอะไรที่เหมาะสมกับเขา มีอะไรที่ชอบคล้ายๆกัน แต่ด้วยตัวเขาเองเนี่ยยังยังอยากเป็นอิสระอยู่ ยังไม่อยากมี commitment กับใครที่ชัดเจน เขารู้ว่า คือตัวเขาเนี่ยอยากจะมีคุณ แต่ แต่ก็ยังอยากจะอิสระที่จะมีใคร และยังไม่อยากที่จะผูกมัดในความสัมพันธ์ที่จะเป็นแฟนกับคุณได้ เขาคิดว่าถ้าเขาเข้าไปลึกหรือเข้าไปแบบว่าในความสัมพันธ์ที่นี้มากจนเกินไปอะ อ่า แล้วเขาจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ เพราะว่า อืม ทุกคนแหละเนาะ เขารู้ว่าคุณน่ะต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจน และต้องการความเป็นแฟน การเป็นคู่ครอง การเป็นแฟนกัน คุณ คุณแบบว่าจริงจัง ในการที่จะคบหาดูใจใครหรือคบใครหรือคุยกับใคร คุณไม่ได้คบเล่นๆ หรือไม่ได้คุยหรือแบบ ง่ายๆที่จะสบายๆได้ หรือประมาณว่าเราอะต้องการที่จะเป็นคนที่คุยกับใครเราถูกใจจริงๆ เราถึงจะคุยด้วย อันนี้คือคุณ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณเป็นประมาณนั้น ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขารู้สึกดีแล้วก็ชอบคุณ แต่เขาไม่สามารถทำสถานะตรงนั้นให้กับคุณได้ เขาก็เลยเป็นประมาณนี้กับคุณ เพราะว่าตัวเขาเองน่ะ ยังไม่พร้อมที่จะ commitment อะไรกับใคร แม้กระทั่งกับคุณนะคะ อืม แล้วถ้าเราถอยไปอ่ะ เขาจะเป็นยังไงกับเรา เขาก็จะพยายาม ติดต่อคุณและไม่ยอมปล่อยคุณไป นะคะ อืม เห็นไหม คือเขายังมีความยึดติดแล้วก็หึงหวงคุณอยู่ จะ take action ให้ ให้คุณเป็นคู่เลยก็ไม่ แต่พอจะเสียคุณไปจะไม่ยอม คนคนนี้เป็นคนหวงของ เป็นคนหวงคุณ เป็นคนหวงคนที่เคยอยู่ในปฏิสัมพันธ์ในความสัมพันธ์ทั้งหมดนะคะ เขาจะเป็นคนที่หวงมากๆ แล้วเขาก็ว่า เออ คุณก็มีดีหลายๆอย่าง ว่าพอคุณจะถอยอะไม่ยอมปล่อย จะพยายามติดต่อสื่อสาร และพยายามที่จะรั้งและดึงคุณไว้ แล้วก็ทำเหมือนว่าให้ความหวัง อืม ให้ความหวังให้ เหมือนบอกว่าให้รอเขาหน่อย เขาฉันกำลัง เขาจะพูดประมาณว่าเหมือนเขากำลังตัดสินใจอยู่ เขากำลังดูใจอยู่ เขาจะพูดแบบว่าเหมือน เหมือนให้คุณมี มีความหวังอีกครั้งหนึ่ง แล้วทำมาเป็นคุยดีกับคุณ เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปในสถานการณ์นี้นะคะ อ่า แล้วถ้าเราไม่ตกอยู่ในอันนี้ของเขาล่ะ ถ้าเราจะไปล่ะ เราจะไปได้ไหม มันจะดีไหม แต่ว่าพอ พอเขามาคุยดีกับคุณน่ะ คุณเองก็กลับไป อืม เขาจะทำแบบเนียนมาก เหมือนว่าเขารักคุณมากๆ แล้วก็อยากมี มี commitment น่ะ คือจริงๆแล้วเขาไม่อยากมี commitment แต่พอคุณนิ่งหายเงียบแล้วไปจากเขาจริงๆ เขาจะพยายามดึงคุณแล้วก็พยายาม contact คุณไว้ และพยายามแบบว่าทำให้คุณรู้ว่าเขาอะจะจริงจังกับคุณแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ย แล้วทีเนี้ยคุณเองก็กลับไป กลับไปอยู่ในวังวนนั้นเหมือนเดิมอะค่ะ อืม เหมือนคุณ เพราะว่าคุณมีใจที่รักเขาอยู่แล้วอะ แล้วทีเนี้ยคุณ คุณรู้ว่ามันเป็น คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มีวันเปลี่ยน แต่ แต่ด้วยใจที่คุณรู้สึกว่ามัน เขาน่าจะคิดได้ เขาน่าจะรักเรา แล้วคุณก็กลับไปหลง กลับไปหลงอยู่ในคำพูดของเขา กลับไปหลงอยู่ในวังวนของเขาอีกเหมือนเดิม แล้วถามว่าเขาจะทำได้ไหม ถ้าเราให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาก็ยังเป็นเขานะคะ เออ สุดท้ายแล้วก็คบเราเป็น เป็น อ่า ใน ในตัวเลือกในความสัมพันธ์ เพราะว่าคนคนนี้ไม่ยอมที่จะสูญเสียใครไป ดึงเราไว้ ยั้งเราไว้ หรือใครหลายๆคนไว้ เพราะว่าให้อยู่ใน control ในความสัมพันธ์ของเขา เป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์ของเขา เขาไม่มีวันเปลี่ยน เขาแบบว่าไม่ได้คิดได้หรือนึกได้จริงๆว่า เออ คุณหายไปจากเขาแล้ว คุณไม่เอาเขาแล้ว เขาจะคิดว่า เออ จะสูญเสียเพชรเม็ดงามไป แล้วจะทำ แล้วจะดีกับคุณอย่างจริงจัง แล้วเห็นคุณค่าในตัวคุณ คำว่าเห็นคุณค่าน่ะเห็น แต่ถามว่าจะทำอะไรเพื่อคุณไหม ก็ทำไม่ได้เหมือนเดิม เขาก็จะเป็นลักษณะเดิมเหมือนลวง กวงเราไว้ให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ สุดท้ายเราก็กลับไปตกหลุมอยู่ในความสัมพันธ์แบบเดิม คุณเองก็จะออกไปยากไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะทำเป็นดี ทำเป็นพูดดี ทำเป็นให้ความหวัง พูดเป็นสองแง่สองง่ามอยู่ในเกณฑ์การตัดสินใจ เหมือน เหมือน เหมือนจะทำว่าเหมือนจะเลือกคุณ และทำให้คุณมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และคุณก็เชื่อว่าเขาจะทำอย่างนั้นกับคุณ สุดท้ายแล้วคุณก็กลับเหมือนตกหลุมอยู่ใน อยู่ในวังวนของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉะนั้นขอคำแนะนำให้กับคุณหน่อยค่ะ อืม จริงๆแล้วคุณรู้ด้วยสถานการณ์ทุกอย่างที่ผ่านมาเขาเป็นแบบนี้บ่อย อ่า เขาเองก็เหมือนจะรั้ง จริงๆเขาก็ไม่ได้รั้ง แต่มันเป็นเหมือนเป็นการกระทำของเขาที่เป็นความเคยชินของเขาอะ อืม สิ่งที่คุณจะทำได้คือคุณต้องเปิดใจแล้วเรียนรู้สิ่งใหม่ ความรักครั้งใหม่รอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ อืม คนที่แบบว่าจริงจังพร้อมที่จะเป็นแฟนคุณและพร้อมที่จะเป็นครอบครัวกับคุณน่ะ เขารอคุณอยู่นะคะ ความ มันเป็นรักครั้งใหม่ ไม่ใช่รักคน ไม่ใช่คนเนี้ยอะค่ะ คือคุณต้องปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนคุณยัง ยังบางทีเราคิดว่าเราจะไปแล้วเราทำได้ แต่บางทีเราก็หยุดรอเขาอะ อืม เราไม่ได้ก้าวไปจริงๆได้สักที ถ้าคุณแบบว่า อ่า เปิดตา เปิดใจแล้วก้าวออกมา แล้วลองเปิดใจให้กับคนใหม่ ศึกษาคนใหม่ เปิดโอกาสให้กับตัวเอง คุณจะได้พบเจอกับรักครั้งใหม่ที่ดีกว่า คือคนคนนี้เขาไม่มีวันเปลี่ยนได้ ที่จะทำอะไรเพื่อใครหรือทำอะไรเพื่อคุณนะคะ อืมเขาพูดเขาแสดงอาการแสดงปฏิกิริยาเพื่อให้คุณตกอยู่ในหลุมพรางของเขาแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ทำอะไรเพื่อคุณอยู่ดีแล้วเขาก็คิดว่าเออคุณรักเขามากอ่าสุดท้ายแล้วคุณก็เชื่อเขาแล้วเขาอะที่เขาดึงคุณไว้เนี่ยคือเขาเป็นคนที่ไม่ยอมสูญเสียอะไรและเป็นคนที่หว่านเสน่ห์และต้องการให้คนอยู่ใน control ของเขาในความสัมพันธ์เหมือนคบเราเป็นตัวเลือกเป็นตัว choice หรือเก็บเราไว้เป็นตัว choice ที่ดีนั่นเองนะคะโอเคขอให้คุณโชคดีค่ะอย่างไรก็ตามขอให้คุณพบเจอกับสิ่งที่ดีในชีวิตไม่ว่าคุณจะเลือกทางเดินไหนก็ขอให้คุณใช้สติในการตัดสินใจทางเดินชีวิตของคุณนะคะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกสี ฟ้ามาดูทีมสีฟ้ากันค่ะมาดูพี่ๆทีมสีฟ้าเพื่อนๆทีมสีฟ้ากันเนาะพลังงาน energy เป็นอย่างไรบ้าง โอเค อ่าตอนนี้คุณตั้งสติอะไรหลายๆอย่างเหมือนคุณเจ็บหนักกับผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้หรือความรักครั้งนี้อืมเหมือนคุณทำเหมือนเขาทำอะไรทำให้คุณเจ็บมากคุณนิ่งคุณเงียบคุณรู้สึกแบบว่าโอ้ คุณอยากเจอกับความรักครั้งใหม่แล้วอะอืมคุณอยากไปโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆคุณรู้สึกว่าคุณจะเอาใจไปต่อสู้ไปฝ่าฟันอะไรกับคนเนี้ยเพื่อจะได้เข้ามาครองอะค่อนข้างที่จะยากคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักและคุณก็พยายามตั้งสติแล้วก็นิ่งได้เงียบได้เพราะเขาทำกับคุณหลายๆครั้งเจ็บมาหลายครั้งเจ็บมาหลายรอบคุณก็เลยรู้สึกว่าคงต้องไปสักทีแล้วแหละคงต้องเจอกับรักครั้งใหม่คงต้องมองหาคนใหม่และต้องก็คาดหวังกับสิ่งใหม่กับความรักครั้งใหม่เหมือนคุณก็มาดูแหละว่าถ้าคุณไปจริงๆอาการเขาจะเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นเหมือนเช็คดูว่าเออเขาจะแคร์เราไหมเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกเสียดายเราไหมแต่จริงๆคุณเจ็บมากๆกับคนคนนี้ที่เขาทำกับคุณหลายๆครั้งหลายๆรอบถ้าเป็นพลังงานนี้ไปต่อค่ะ ขอดูพลังงานของเขาในความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณ ก่อนนะคะอืม พลังงานความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงดูดิ โอ้ เขามีใครอีกคนแล้วก็มีคุณด้วย นะคะอืมแล้วเขาทำอะไรในสิ่งที่แบบว่า ไม่ดีกับคุณหลายๆอย่างแต่เขาก็รู้สึกว่าคุณเองก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งสถานการณ์คุณกับเขาก็นิ่งแล้วตัวเขาเองก็รู้สึกว่ายังคิดถึงคุณอยู่ อ่า เขาค่อนข้างที่จะคิดมากแล้วก็คิดเยอะบางทีเขาก็สับสนเขาไม่รู้ว่าเขาเลือกเลือกสิ่งที่ถูกต้องไหม หรือเลือกทำในสิ่งที่มันใช่ไหมหลายๆครั้งเขารู้ว่าเขาทำผิดต่อคุณ แต่คุณเองก็ยังให้อภัยเขาหลายๆครั้งบางทีเขาก็รู้สึกว่าเออมันมันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณเขาก็รู้นะเออ แล้วเขาก็แล้วเขาก็คิดอยู่อืม เขารู้ว่าคุณรักเขา แล้วก็มีความจริงจัง แล้วก็มีความจริงใจให้กับเขา แต่เหมือนความรักครั้งนี้มันเป็นรักสามเศร้า มันมีสองทางเลือก เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้น แต่มันก็มีเหตุจำเป็นที่ต้องเลือกกับความสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่ง โอเคค่ะ อืม ถ้าเราถอยล่ะ ในความสัมพันธ์นี้ เขาจะเป็นอย่างไร เขาเองก็เจ็บ อุ๊ย ไพ่ใบเดิมกลับมา เออ แต่เขาจะปล่อยคุณไป เพราะเอ เพราะเขาเองก็มีใครอีกคน ถึงเขาเจ็บ เขาเสียใจ เขาไม่อยากสูญเสียคุณ แต่เขาก็จะปล่อยคุณ เพราะว่าเขาเองก็ปรารถ เขา เขารู้สึกว่าเขาทำคุณเจ็บหลาย ๆ ครั้ง หลาย ๆ รอบ เขารู้ เขารู้ตัวดี <chuckles> เขารู้ว่า ส เขาทำให้คุณเสียใจ ที่บางท่าน บางคนเขาอาจจะมี เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วมาหลอกคุณ หรือ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ หนึ่ง ของเขา แล้วเขาไปเลือกอีกคน อะไรประมาณนี้ แต่เขาเลือกแบบว่าจะไปใช้ชีวิตกับอีกคนหนึ่ง แล้วเขาทำให้คุณเจ็บหลาย ๆ ครั้ง แล้วเขาก็เองก็ เออ เขารู้ว่าเขาทำคุณเจ็บหลายรอบ เขาก็เลยต้องแบบว่า ถ้าคุณจะไปถามว่าเจ็บไหม เสียใจไหม เสียใจ แต่ก็ แต่ค่อย แต่ก็ยอมรับและก็เข้าใจได้ เขาก็ปรารถนาอยากให้คุณได้เจอกับคนที่ดีกับคุณจริง ๆ กับคนที่สามารถที่จะเป็นคู่ครองของคุณ และก็รักคุณได้ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์นั้นได้นะคะ ถามว่าเขาเสียใจไหม เสียใจนะ เจ็บนะ เจ็บ แต่ว่าที่ผ่านมาเขาทำคุณเจ็บมามากพอแล้ว เขาก็โอเค เขาก็เลยอยากจะปล่อยคุณไปสักทีนะคะ ไม่ อ่า คือรั้งไว้อะ เขาก็รู้ว่าเขาเองก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ อืม อืม เขาอยากให้คุณได้เจอกับความรักครั้งใหม่ เขาอยากจะบอกว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่ดีมาก ๆ หรือเป็นแม่ สามารถเป็นแม่คน เป็นพ่อคน และดูแล ดูแลครอบครัว ดูแลใครได้เป็นอย่างดี คุณไม่ได้ผิดอะไร เหมือนเขาประมาณว่ามันผิดที่เขา ที่เขาแบบว่าเข้ามาทำให้คุณเสียใจ แล้วเข้ามาให้ความหวังคุณ และทำให้คุณเจ็บหลาย ๆ ครั้งนะคะ แล้วถ้า ข ถ้าคุณไปเขาเป็นอย่างไรอีก เขาจะเก็บคุณไว้ในความทรงจำว่าคุณคือคนที่ดี แต่เขาก็มีแอบหึงแอบหวงถึงแม้ว่าจะปล่อยคุณไปแล้วก็ตาม ก็ยังคิดถึง ก็ยังอยากมีคุณ แต่รู้ว่ารักครั้งนี้มันมีสองคนไม่ได้ เขาก็ต้องปล่อยให้คุณไปตามทาง หรือไปตามเส้นทางเดินชีวิต แล้วตัวเขาเองก็ต้องเลือกเส้นทางที่เขาทำ หรือเส้นทางที่เขาเลือกเช่นเดียวกัน เหมือนเหตุการณ์นี้มีเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว มีใครท้อง มีครอบครัวอะไรสัก สักอย่างหนึ่งเกิดขึ้น แล้วต้อง ต้องเป็นไปตามขบวนการของการดูแลอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม แล้วเขาเองก็ต้องปล่อยคุณไปในสถานการณ์นี้ ถามว่าเขาก็เองก็ไม่ได้อยากจะสูญเสียหรือปล่อยคุณไปนะ แต่ด้วยความที่ว่า ต้องจำใจแยกย้าย หรือถ้าคุณจะไปเขาเองก็ไม่ได้อยากจะรั้ง คำว่าไม่ได้อยากจะรั้งนี่ไม่ใช่ว่าไม่รัก รักคิดถึง แต่รั้งไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ อยาก เขาเองก็ต้องเริ่มต้นชีวิตของเขา เขาเองก็อยากให้คุณได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณเช่นเดียวกันนะคะ โอเค แล้วเขาเป็นยังไงกับเราอีก เขา เขาก็คิดว่า เขาเคยคิดนะว่าจะมีชีวิตร่วมเป็นคู่ครองกับคุณ แต่เรื่องระหว่างของคุณกับเขาอะ มันเป็นอะไรที่เป็น เป็นไปได้ เป็น เป็นไปได้ยาก เพราะมันมีรักสามเศร้า The The Devil ขึ้นมา ใครสักคนในที่นี้เป็นมือที่สาม หรือเป็นรักสามเศร้าที่เป็นรักซ้อนนะคะ แล้วเหมือนสังคมหรือสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เราเป็น สังคมไม่ยอมรับ อืม เขาเองก็เครียด เขาเองก็รู้สึกลำบากใจ เขาเองก็เสียใจที่หักหลังคุณ หรือทำอะไรลับหลังคุณ คือสิ่ง สิ่งที่เขารู้สึกเขาอยากจะขอโทษคุณนะ เขาเองก็ลำบากใจ และเขาเองก็อยากให้คุณได้เจอกับคนใหม่ หรือเจอกับใครที่ดีกับคุณจริงๆนะคะ อืม เขาจะปลดปล่อยคุณนะ เขาปลดปล่อยคุณแล้วค่ะ เขายอมรับได้ว่าถ้าคุณจะไป แล้วเขาก็ปรารถนาคุณให้ ปรารถนาให้คุณได้มีเส้นทางเดินชีวิตที่ดีกว่านี้ หรือพบคนที่ดีกว่านี้ หรือพบทางใหม่ที่ดีกว่า เขาจะปล่อยคุณไปค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขา ถ้ายื้อมันไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะว่าเขาเองก็ต้องเลือกอีกคน คุณเองก็ต้องมีคนใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูสถานการณ์ว่า แล้วถ้าเราไปจากเขาชีวิตเราจะเป็นอย่างไร ขอดูหน่อย ห้า ห้าใบ อืม คือไม่ไปก็ต้องไปอะ มันสถานการณ์มันบังคับแล้ว แต่การไปของคุณมันมี มันมีความหวัง มันมี passion มันมีอะไรใหม่ๆ The Fool การเริ่มต้นใหม่ อย่าได้กลัวกับสิ่งข้างหน้า คุณให้คุณเปิด Ener- Energy ของตัวเองอะ เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ อ่า คนใหม่ๆรอคุณอยู่ คุณคิดว่าจะไม่มีใครรอคุณอยู่ข้างหน้าปลายทาง แต่มีนะคะ มีคนรอคุณอยู่เนาะ ความลับอะไรทุกอย่างมันถูกเปิดเผย อ่า สิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือคุณเลือกทำในสิ่งที่มันใช่สำหรับคุณ หรือสิ่งที่มันถูกต้องสำหรับชีวิตของคุณ แน่นอนว่า Six of Pentacles การเรียนรู้ใหม่กับคนใหม่ๆ กับสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นงาน ชีวิต ความเป็นอยู่ มันจะมีอะไรที่ท้าทายเข้ามา และก็ได้พบเจอกับสิ่งที่ดีกว่านะคะ ฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องกลัวกับสิ่งใดกับข้างหน้า The Star เกิดขึ้น สิ่งใหม่ ความหวังใหม่ การเจอคนใหม่มันอาจจะยากหน่อย แต่มัน แต่สุดท้ายแล้วคุณเองก็จะได้เจอคนคนนั้นนะคะ ขอให้ อ่า เมื่อคุณหยุดหรือเลิกกับคนนี้ ให้คุณอยู่กับ อยู่กับตัวเองสักพัก แล้วก็โฟกัสที่ อ่ การรักตัวเอง ดูแลตัวเอง การงานการเงิน อยู่สักพักหนึ่งอย่าเพิ่งกระโดดไปกับความสัมพันธ์ พอคุณอยู่ได้สักพักหนึ่งคุณนิ่งได้เงียบคุณนิ่งได้ ปรับ energy ตัวเองได้ และจะเจอกับความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาในอีกไม่ช้า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง จบกับคนนี้แล้วไปก้าวกระโดดรีบหาความสัมพันธ์ใหม่ มันค่อนข้างที่จะยากที่จะเจอใครที่แบบว่าดีหรือแบบ ใช่ในเวลาเวลาที่เราแบบว่าเราเวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆมา ฉะนั้นขอให้คุณนิ่งๆก่อนนะคะแล้วโฟกัสที่ตัวเราโฟกัสที่งานโฟกัสที่อนาคตเนาะแล้วสุดท้ายแล้วพอเราจัดการเคลียร์กับชีวิตทุกอย่างได้ดีได้ลงตัว แล้วความรักอ่ะมันจะมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณจักรวาลจะเหวี่ยงคนคนนั้นเข้ามาหาคุณในเวลาที่เหมาะสมนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ อ่ะต่อไปผู้ที่เลือกสีเขียวนะคะขอดูหน่อยว่า จะเป็นอย่างไรผู้ที่เลือกสีเขียวไปกันค่ะ ขอดูสีเขียวหน่อยเป็นยังไงบ้างพลังงาน energy ของคุณตอนนี้เป็นอย่างไร คุณกำลังปรับและเข้าใจ กับความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกนิ่งได้คุณรู้สึกว่าโอเคคุณอยู่กับตัวเองอยู่กับงานอยู่กับหลายๆอย่างคุณไม่ค่อยอยากจะคุยกับใคร แต่คุณพยายามปรับตัวเองเพื่อให้เข้าใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคนคนนี้ การปรับของคุณเนี่ยไม่ใช่จะปรับเข้าหาเขาแต่คุณปรับเพื่อจะยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆแต่ตอนนี้คุณขออยู่นิ่งๆเงียบๆเพื่อปรับ energy ของตัวเองและเรียนรู้กับสิ่งใหม่บางครั้งก็บางคนอยู่กับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆการศึกษาหาความรู้หรือการที่ตั้งสติอยู่กับศีลอยู่กับธรรมะหรืออยู่กับตัวเองนั่งคิดพิจารณาทบทวนไตร่ตรองหลายๆอย่างปรับพลังงานหลายๆหลายๆอย่างของตัวเองเพื่ออยากจะเริ่มต้นกับชีวิตอะไรใหม่ๆไม่อยากจะรอคนคนนี้ละอยากจะไปเริ่มอะไรใหม่ๆกับเรื่องราวใหม่ๆของชีวิตแล้วก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้เข้าเข้าใจอะในเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเหมือนคุณพยายามคุณยอมรับเข้าใจและปรับตัวเองได้ดีมากๆในเวลาขณะนี้กับคนคนนี้นะคะโอเคถ้าคุณเป็นพลังงานนี้ไปต่อ ขอดูค่ะว่าพลังงาน energy ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงกับคุณ ขอดูหน่อยนะจ๊ะ แม่หมอสับไพ่บ่อยอย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะเพราะว่าไม่อยากให้ได้ไพ่ตัวเดิมกลับมาเอา energy จริงๆเนาะ ขอดูหน่อยค่ะว่า energy ความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไร เขาคิดถึงคุณนะ อืม เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เก่ง และเป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่คุณเป็นคนที่จริงจังกับชีวิต แล้วเขาก็รู้ว่าคุณน่ะกำลังจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ อืม แต่เขาเหมือนไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนะ เท่าที่เห็น เหมือนอยากจะยื้อคุณไว้อะค่ะ ขอดูว่าถ้าเราถอยล่ะเขาจะเป็นอย่างไร อืม ความสัมพันธ์นี้เหมือนเขามีใครอีกคน จริงๆเขาไม่ได้อยากเลิกกับคุณ แต่เขาก็ไม่สามารถเลือกใครได้ แล้วก็ไม่สามารถเลือกคุณได้ ตอนนี้คือเขาไม่อยากจะเลือกใคร เขาอยากแบบ เขาไม่เลือกใคร แต่เขา เขาต้องการความสัมพันธ์แบบเนี้ย คือมีคุณมีอีกคน แล้วก็มีใครอีกหลายๆคน <chuckles> เออ แต่ว่าที่ว่าเจ๋งๆเด่นๆ คือมีคุณแล้วก็อีกคนหนึ่ง เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเจ้าชู้หน่อยนะ แต่ดู แต่ แต่พูดเป็นคนดูมีธรรมะ ดูมีศีล ดูเป็นคนแบบจริงจัง แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้เลยแหละ คนคนนี้ที่คุณถามถึง เนี่ยมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าสับสน และรู้สึกว่า เอ้ย บางทีเรา เรารอคนผิดไหม อะไรประมาณเนี้ย ในสิ่งที่เป็น แล้วตัวเขาเนี่ย ถ้าคุณ ถ้าคุณไปจากเขาอ่ะ เขาจะมีปฏิกิริยายังไง เขาไม่ยอมนะคะ อืม เนี่ย เขาไม่ยอมปล่อยคุณไป อืม เขาจะพยายามทำให้เห็นว่า เออ เขารักคุณ เขาอยากจะมีคุณในชีวิต และพยายามจะแสดงออกให้เห็นว่าเขาจริงจัง อืม แล้วเขาจริงจังจริงไหมอ่ะ ขอดูดิ The Lover ถามว่าเขาถูกใจเราไหม ถูกใจเขาก็มองว่าเราอ่ะ เหมือนเป็นคนที่มีเคมีตรงกันแล้วก็รัก แต่ด้วยดวงของเขาหรือนิสัยของเขาอ่ะ เขาก็ยังหยุดเรื่องความเจ้าชู้ไม่ได้ เขาก็ยังจะทำอะไรลับหลัง และคุณก็จะจะมีความเครียดและก็ปวดหัว บางทีมันเป็นเหมือนกรรม เป็น เป็นลักษณะนิสัยของโดยตัว ตัวตนของเขา จริงๆเขาอยากหยุดทุกอย่างเพื่อคุณนะ เพราะว่าเขาก็มองว่าคุณคือคนที่ถูกใจแล้วก็รักมีอะไรที่เคมีตรงกันมากๆ มาเซ็ก รสนิยม ความต้องการจุดมุ่งหมาย มีทิศทางแนวทางคล้ายๆกัน มีความอะไรที่ชอบมันเหมือนกัน เหมือนเจอ twin flame เหมือนเจอ soulmate เหมือนเจอคู่ครอง แล้วเป็นเหมือนอะไรที่ผูกพันกันมา แล้วก็รักคุณด้วย แต่พอจะเอาจริงๆจังๆอ่ะ ที่จะให้เป็นคู่ชีวิตอ่ะ กลับทำกับคุณ กลับทำไม่ได้ เพราะตัวเขาเนี่ยมีพื้นฐานที่แบบว่าเขายังไม่สามารถที่จะอยู่ครองคู่หรือคู่ครองกับใครได้ในเวลาขณะนี้อะค่ะ อืม แต่สิ่งที่เขาจะทำอ่ะ เขาจะไม่ยอมเสียคุณไป เขาจะพยายามทำทุกวิถีทางนะคะ ให้รู้ว่าคุณน่ะคือคู่ครองของเขา คือคนรักของเขา คือคนที่เขาจะจริงจังด้วย อะไรประมาณนี้อะค่ะ อืม แล้วถ้าเราให้โอกาสเขามันจะดีไหมคะ เอ่อ เหมือนถ้าคุณ โอ้โฮ มันต้องใช้ความพยายามมาก ๆ อะ เหมือนคุณ อือ เขาเป็นประมาณเนี้ย คุณต้องใช้แบบว่า ความอดทนแล้วก็ยอมรับได้กับคนที่เขาจะมีคนที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม แต่ถ้าคุณมองข้ามตรงจุดนี้ ด ไปได้อะ แล้วแบบเขาก็จะให้คุณเป็น Number one อะ แล้วทีนี้คุณจะยอมไหมอะ เพราะว่าถ้ารักนี้มันไม่มีรักเดียวอะ แต่เขาจะให้คุณเป็น Number one น่ะ ถ้าคุณยอมได้ความสัมพันธ์นี้ก็ไปต่อได้ แต่ถ้าคุณยอมไม่ได้ สุดท้ายแล้วคุณเองเป็นคนที่เหนื่อยและก็หนักกับความสัมพันธ์นี้ อืม ไพ่ขึ้น The Tower คือการจบและเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าคุณแบบว่ายอมรับในโลกของความ ของตัวตนของเขาที่เป็นแบบเนี้ย อืม คุณก็จะครองเขาได้ แต่คุณ แต่จะให้เขาเลิกกับคนอื่น โดยที่ไม่มีใครเลย แล้วมีแต่คุณน่ะ ค่อนข้างที่จะยากและเป็นไปได้ยากนะคะ สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับเราว่า เราจะเลือกที่จะมีเขา แล้วก็ให้เขาคุยกับคนอื่นด้วย หรือเราเลือกที่จะตัดเขา แล้วไปเจอ ส กับสิ่งใหม่ มันอันไหนมันจะดีสำหรับคุณ นั้นคือคุณเป็นคนที่ต้องตัดสินใจอะค่ะ แต่โดย โดยรวม ๆ แล้วอะ คือ คือเขาไม่ยอมปล่อยคุณ เนี่ย เขาจะทำอะไรที่กลวงแล้วลวงคุณตลอดเวลา เขาทำเป็นคน เขาเป็นคนโรแมนติกนะ ทำเป็นเหมือนว่ารักคุณ แล้วก็ทำเป็นเหมือนว่าดีกับคุณ ถามว่าทำเป็นหรือทำ หรือยังไง คือรักนั่นแหละ ก็รักก็ดี แต่ว่า แต่รักไม่สุดอะ สุดท้ายก็มีคนอื่นอยู่ลับหลัง ไม่ยอมจบ ไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยเดิม ๆ ไม่ยอมที่จะเลิกเจ้าชู้ แล้วก็ไม่สามารถมีคุณคนเดียวได้เนาะ อืม ถ้าคุณ ถ้าคุณไม่เอาเขาแล้วอะ คุณ ดวงคุณจะเป็นยังไง ขอ ห้า ใบ อุ๊ย คุณเจอคนใหม่ได้นะคะ อืม คุณคิดว่าบางทีมันยากแล้วที่จะเจอกับคู่ครองคนใหม่ แต่จริง ๆ แล้วคุณก็มีคู่ของคุณรออยู่ข้างหน้า เนี่ยการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ มันต้องจบแล้วก็หยุด หลุดพ้นกับความสัมพันธ์นี้ก่อน ทุนถึงจะได้เจอกับคนใหม่ที่ใช่สำหรับคุณ แต่ถ้า แต่ถามว่าเขาอะเป็นคนโรแมนติกและแสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณไหม เขาจะแสดงออกมาก ๆ ในวันที่คุณถอยห่างหรือ หรือจบกับเขา เขาจะไม่ยอมนะคะกับคนคนนี้ แต่ถามว่าเขาจะมีคุณคนเดียวไหม ไม่ เขาจะไม่มีคุณคนเดียว ถ้าคุณยอมรับได้ที่จะ เขาจะให้คุณเป็น Number one น่ะ แต่เขาก็จะมีคนที่ สอง ที่ สาม ตามมา ทีเนี้ยมัน คุณจะยอมรับไหมกับจุด ๆ นี้ แค่นั้นเองค่ะ อืม ก็ขอให้คุณโชคดี วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ